โอเคปล่อยสาวน้อยเป็นลมตรงนี้นี่ไม่มีใครมาช่วยได้หรอจะตายแล้วโอ้ย วันนี้ก็จะมารีวิวโอบิโตะนะฮะนี่ตัวที่อยู่ด้านบนนะฮะด้านบนจริงๆก็จะมารีวิวโอบิโตะตั้งนานแหละแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสรีวิวสักทีนึง ผมพูดไม่ชัดเลยอะคือมันมีการ buff มาใหม่นะฮะทำให้มัน skill ตอนที่อัพตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีติดไฟเหมือนอิทาจินะฮะทำไมไม่เดินเร็วๆเนี่ยเดินเร็วๆหน่อยสิอ่า ไม่กดเดินเร็วๆสิอ๋อนี่ไงโอเค ก็ถามว่าทำไมถึงมาลงคลิป Roblox แทนที่จะลง Minecraft ก็อยากลงอ่ะมีปัญหาอะไรป่ะเออนั่นแหละเออลืมแนะนำตัว โยฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผมนะฮะ KUNMARK และอยู่ในเกม Minecraft Minecraft อะไร Roblox วันนี้จะมาเล่นเกม Roblox นะฮะใช่พูดไปแล้วก็จะมารีวิวแหละเออก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไปกดเลือกด่าน ฝึกฝนเข้ามาทำไมเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map ฝึกฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างแรกเลยต้องวางโอบิโตะนะฮะบ๊อบ แล้วเอาออฟมาทำไมเนี่ย เออหรือบอกออกช่างมันนะครับก็เสกมาตัวหนึ่ง โอเคเสกมาหรือยังยังไม่เสก กดไปแล้วเนี่ยนี่เออเสกมาสองตัวเฉยโอเคนะฮะท่าของมันเริ่มแรกก็คือเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปนะฮะ อืม ขั้นต่อไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเมื่อมัน damage สามพันต่อไปหนึ่งพันสามร้อยบาท มันต้องพูดคำว่าบาทก็ได้ ขั้นต่อไปสองพันห้าร้อยนะฮะบวก damage เจ็ดพันต่อไปเป็นสามพันห้าร้อยบวก damage แปดพัน สี่พันบวกแปดพัน นี่นะครับขั้นต่อไป damage ห้าแสนเลยนะฮะบวกไปห้าแสนแล้วก็ค่าอัพ หนึ่งล้านบาทเลยอะพี่ เออเอาไป นี่ดูเปลี่ยนเป็นโคนนะฮะแล้วก็ท่าเปลี่ยนด้วย เป็นการใช้ คาถาของมันฟันออกไป นั่นแหละฮะ ขั้นต่อไปใช้ damage หนึ่ง damage หนึ่งล้านแล้วมันต้องเรียกว่า damage วะมันคือเงินเออขั้นต่อไปเนี่ยหนึ่งล้านบาทแล้วก็บวก damage ห้าแสนขั้นต่อไปก็หนึ่งล้านบาทเหมือนกันแต่ว่าบวก damage หกแสน ขั้นต่อไปอ่า อัพทีหนึ่งสองล้านบาทแล้วก็บวก damage หนึ่งแสนหนึ่งแสนอะไรล่ะหนึ่งล้านนี่แล้วก็ขั้นที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นขั้นนี้นะฮะ อ่าเห็นเขาบอกว่ามันจะโจมตีติดไฟเหมือนอิทาจิเลยนะฮะเสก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  นี่ลอง ลองดูก่อนได้ไหมต้องเพิ่มเลือดให้มันเยอะๆนะฮะถึงจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไรเป็นจะได้นะฮะ ก็ไม่ได้เอาตัว buff มานะครับเพราะว่าขี้เกียจถ้า buff ก็น่าจะประมาณ damage เก้าล้านนะฮะอันนี้เวลเจ็ดสิบแปด ใช่ damage เก้าล้าน อัพไปห้าแสน แล้วก็เสกตัวออกมาเสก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 รีวิวมาดู ดูสิ ดูสิ นี่นะฮะมันก็จะติดไฟ เอา บังอะปิดเอฟเฟกต์แป๊บ นี่นะฮะมาติดไฟด้วย ก็คือติดไฟแบบพื้นฐานที่สามล้านเลยนะพี่ อันนี้แบบยังไม่ตันนะ ก็มีประมาณนี้แหละมั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้ รีวิวแบบว่าไม่รู้เรื่องนะฮะ แล้วก็พูดไม่ค่อยชัดด้วย ใช่ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ bye bye นะฮะ อันนี้ก็เป็นรหัสแฟนนะฮะยืมมาเล่นเพราะว่ารหัสหลักผมมันไม่มีโอบิโตะนะฮะ โอเค bye bye ครับท่านผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บาย